ชาวราศีเมษผู้เกิดมาเพื่อเป็นนักบุกเบิกผู้นำและผู้จุดประกาย ดาวพุธกำลังเคลื่อนเข้าสู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือการเคลื่อนย้ายที่จะสะท้อนตรงๆไปยังเรือนคู่ครองหุ้นส่วน partner ความสัมพันธ์ของคุณ เดือนนี้นะครับชีวิตของคุณไม่ได้ขับเคลื่อนเพียงลำพังแต่จะเป็นเดือนที่จักรวาลกำลังทดสอบว่าคุณจะสร้างสมดุลระหว่างฉันกับเราได้หรือไม่เพราะว่าดาวพุธเข้าสู่เรือนสมดุลของจักรวาล ฉะนั้นนะครับในด้านของความสัมพันธ์ดาวพุธนะครับเข้าสู่เรือนที่เจ็ดหมายถึงจะมีบทเรียนในเรื่องของคู่และการเจรจาความสัมพันธ์หุ้นส่วนคู่รักอาจต้องนั่งลงคุยกันเรื่องสำคัญเช่นการเงินอนาคตหรือแม้แต่ความขัดแย้งเก่าๆถ้าคุณมีความรักนี่คือโอกาสฟื้นใจสื่อสารตรงไปตรงมาเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงถ้าคุณโสดนี่คือเวลาที่จะเจอคนเข้ามาผ่านการพูดคุยเจรจางานหรือโลกออนไลน์ มันเป็นช่วงที่นะครับบางคนจะมีเพื่อนมาชอบมีเพื่อนมาจีบหรือมีเพื่อนต่างเพศติดต่อเข้ามาหาได้พูดคุยกัน มันเหตุการณ์ที่เป็นไปได้อาจจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนหรือเพื่อนฝูง คู่ที่คบกันอยู่มีการคุยเรื่องสัญญาหรือการตัดสินใจระยะยาวหรือคุยเรื่องแต่งงาน หรือคุยเรื่องการทำอะไรสองร่วมกัน ถ้าไม่ชัดเจนความสัมพันธ์อาจแตกหักเพราะการสื่อสารผิดเดือนนี้คุณจะได้งาน ใดๆที่คุณทำเนี่ยให้เน้นเกี่ยวกับความร่วมมือหุ้นส่วน นะครับ จะดี ใครที่ทำงานด้านเจรจาเซลล์กฎหมายคอนเทนต์จะโดดเด่นเป็นพิเศษแต่ระวังเรื่องการพูดโดยไม่คิดให้รอบคอบคำพูดอาจกลายเป็นดาบสองคมการเงินของราศีเมษเดือนนี้ผูกกับข้อตกลงและคนอื่นคุณอาจได้เงินผ่านคู่ครองหุ้นส่วนหรือข้อตกลงใหม่ๆระวังการเซ็นสัญญาโดยไม่อ่านละเอียดอาจเสียเปรียบในช่วงเวลานี้นะครับพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในจุดปัตตนิบางคนเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งหรือได้ทะเลาะกับต่างเพศ เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้บางคนอาจจะมีการจัดการเอกสารสำคัญดาวพุธนะครับในตุลเนี่ย อาจจะมาถามคุณว่า คุณจะยอมรับมุมมองของคนอื่นและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสมดุลได้หรือไม่เพราะพุธเข้าเรือนสมดุลของจักรวาลชาวเมษเนี่ยเป็นนักบุกเบิกแต่เดือนนี้คุณต้องเรียนรู้การฟังและการสื่อสารที่ไม่ใช่เพื่อเอาชนะแต่เพื่อเข้าใจฉะนั้นนะฮะเงินโอกาสความรักมักเกิดขึ้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะร่วมมือ แบ่งปันและสื่อสารด้วยความจริงใจดาวศุกร์คือดาวการเงินคุณนะครับมีดาวร้ายทำมุมถึงด้วยรายจ่ายอาจจะเยอะบางคนได้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวหรือมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น นะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะฮะให้ดีเพราะว่าอาจจะต้องใช้จ่ายเยอะมีเหตุต้องจ่ายเยอะมีรายจ่ายจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นในดวงชะตาได้ก็ระวังทะเลาะกับต่างเพศนะครับหรือคนรักเจ็บป่วยนะครับแล้วไอ้ระวังอุบัติเหตุเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำด้วยในเดือนเนี้ย บางคนเป็นช่วงที่มีพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านเข้ามาบางคนได้มีกิจกรรมร่วมกับเพศตรงข้ามแล้วทะเลาะกันได้ เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เนี่ยคือดาวงานคุณเขาร่วมควงคู่กับดาวพระราหูบางคนเกิดช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริม นะบางคนเนี่ยนะครับมีลาภผลจากสิ่งที่ทำได้นะครับแล้วก็ไอ้ดาว การเงินอยู่ในจุดเนี้ยมันยังคือกลางเดือนเนี่ยมันยังมีดาวอาทิตย์ เล็งดวงกลางเดือนเป็นต้นไปบางคนได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างถิ่น บางคนมีเด็กมาชอบ นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ บางคนได้เอาเงินไปซื้อยาเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ด้วย คือในช่วงสองตุลาเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายเข้าจุดที่สี่ สองตุลาไปถึงยี่สิบสามธันวาเนี่ยสองตุลายี่สิบสามธันวาพฤหัสเข้าจุดที่สี่บางคนมีโชคเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ใครสำเร็จ นะใครรอขายหลักทรัพย์จะสำเร็จ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในจุดที่สาม สี่เนี่ยใครรอดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะซื้อจำนองเซ้งขายนะครับ จะได้มา ใครรอจัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีความโชคดีบางคนจะเกิดโชคเรื่องงานสามเดือนสุดท้ายนะครับบางคนรอบรรจุจะได้บางคน การงานก้าวหน้าการงานขยายตัวบางคนเกิดโครงการใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นในดวงชะตาชาวราศีเมษเนี่ย มันมีจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตานะเพราะดาวใหญ่เนี่ยย้ายเข้าจุดแห่งความมั่นคงแล้วเล็งไปในจุดกัมมะกัมมะแปลว่างานจุดแห่งงานแห่งการกระทำ แห่งความสำเร็จ นะครับงานไหนดีจะได้ทำต่อไม่เช่นนั้นจะเกิดงานใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาเพราะนั้นเคล็ดมงคลในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงเนี้ย นะครับไม่กี่สัปดาห์เนี่ย แล้วก็มีดาวพฤหัสย้ายเนี่ยให้ทำบุญหรือช่วยเหลือคู่รักหุ้นส่วนหรือเพื่อนสนิทเพื่อเชื่อมพลังกับดาวพุธ สองใช้ของที่เป็นสีฟ้าสีเขียวอ่อนเสริมพลังการสื่อสาร สามพูดสิ่งที่ติดค้างในใจออกมาอย่างสุภาพจักรวาลจะปลดล็อกพลังงานฉะนั้นชัยชนะที่แท้จริงของคุณเดือนนี้ไม่ใช่การชนะด้วยการเถียง แต่คือการสร้างสะพานใจที่ทำให้ทั้งคุณและคนที่คุณรักก้าวสู่ความมั่งคั่งและมั่นคงไปด้วยกัน ฉะนั้นในเดือนนี้นี่คือบทเรียนของดาวพุธนะครับที่อยู่ตรงนี้เป็นเดือนที่คุณจะถูกทดสอบผ่านความสัมพันธ์ นี่คือ keyword ดวงการเจรจาการตัดสินใจเลือกร่วมกับผู้อื่นถ้าคุณเปิดใจรับฟังและสื่อสารด้วยความจริงใจคุณจะไม่เพียงได้คู่ที่มั่นคงแต่ยังสร้างโอกาสใหม่ทางการงานและการเงินด้วยและหากคุณอยากรู้เส้นทางของตัวเอง คุณสะท้อนตัวเองบ่อยๆเลยถามตัวเองบ่อยๆเลยว่า ช่วงเนี้ยความสัมพันธ์ไหน ที่ฉันควรเข้าไปจัดการชาวลัคนาราศีเมษเอ๋ยนะครับ สำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะได้วัตถุมงคลเครื่องรางเอาไว้หนุนดวงชะตานะ นะครับผมมีเครื่องรางหนึ่งนี่คือพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูรณมีเจ็ดโลกธาตุพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ปลุกเสกในคืนปูรณมีเพ็ญนะครับนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะผู้ใดที่บูชานะครับก็จะเปิดชีวิตใหม่นะครับดึงสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพแต่เคล็ดลับการบูชาเครื่องรางมันไม่ใช่การตั้งเฉยๆแล้ว แล้วแบบบูชาด้วยความกังวลนะแต่คือการเติมพลังให้ชีวิตของคุณทุกวันอย่าบูชาด้วยแบบกังวลหรือกลัว จะได้ตอนไหนจะมาตอนไหนเพราะพลังงานเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาหาคุณ นะฮะฉะนั้นให้บูชาด้วยความรู้สึกอิ่มเอมอุดมสมบูรณ์และขอบคุณเหมือนคุณได้แล้วเหมือนเชื่อมพลัง นี่นี่แหละนะครับคือกุญแจแท้จริงของการเปิดประตูโชคลาภผ่านการบูชาเครื่องรางพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุคือเครื่องรางที่สร้างขึ้นภายภายใต้แนวคิดเชื่อมจักรวาลกับเจ็ดมิติพลังชีวิต โลกโลกธาตุทั้งเจ็ดเปรียบเสมือนฐานพลังที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายจิตใจการเงินและโชคลาภออกแบบตามศาสตร์จักรวาลพุทธศาสตร์พุทธปรัชญาและพลังงานศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ผู้บูชารู้สึกมั่นใจมั่งคั่งและเปิดโลกใหม่ให้กับชีวิตอย่างดรโจดิเพนซ่า นะฮะครูแห่งความสำเร็จระดับโลก นะเขาบอกว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานของตัวเองคุณก็จะเปลี่ยนความเป็นจริงได้ฉะนั้น พระจักรพรรดิเปิดโลกเวลาเราบูชาจึงไม่ใช่แค่การบูชารูปเคารพแต่คือการเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณให้ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จและไม่ใช่แค่ดรโจเท่านั้นนะครับยังมีปรัชญาของนโปเลียนฮิลผู้เขียนหนังสือคิดแล้วรวยเนี่ยนะครับ เขาบอกมันเป็นหลักการเดียวกับการบูชาคือว่าคุณต้องศรัทธามองเห็นและรู้สึกเสมือนว่าได้รับแล้วนะฮะเป็นเหมือนเครื่องสร้างเจตจำนงเวลาบูชาเครื่องรางถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์พลังงานหนึ่งในผู้บูชารุ่นก่อนนะฮะรุ่นเนี้ยนะที่เขาบูชาไปล่าสุดเนี่ย เขาแค่ตั้งใจสวดมนต์บูชาด้วยใจสงบยี่สิบเอ็ดวันติดต่อกันอยู่ๆก็ปิดดีลใหญ่ในธุรกิจได้เงินก้อนเกือบล้านเข้ามาแบบเหนือความคาดหมาย เวลาบูชานะครับ ให้ขอบคุณอย่าง นะฮะด้วยนะฮะตื่นเช้าขอบคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะเวลาบูชา ไม่ใช่ไปอ้อนวอนขอในสิ่งที่คุณขาดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์มาบรรจบกันพลังศรัทธาที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้นทำให้เกิดเรื่องอัศจรรย์บางคนถูกหวยบ่อยมาก อันนั้นนะครับเคล็ดลับให้สำเร็จก็จะประมาณนี้แล้วก็คุณอาจจะจุดธูปสามดอกพร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าขอเปิดโลกใหม่แห่งความมั่งคั่งและปัญญา วางพระจักรพรรดิไว้ในที่สูงสะอาดและหมั่นบูชาด้วยน้ำสะอาดพอบูชาเสร็จเอาพระแช่ในน้ำก็ได้ในน้ำสะอาดแล้วเอาน้ำสะอาดไปผสมในตุ่มภาชนะแล้วก็เอามาอาบก็ได้ หรือทำสมาธิห้านาทีพร้อมจินตนาการว่าคุณได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วสี่กล่าวคำขอบคุณจักรวาลเหมือนคุณได้รับจริงหากคุณกำลังมองหาพลังงานใหม่ที่จะยกระดับชีวิตนี่คือเครื่องรางพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุจะเป็นเหมือนเสมือนกุญแจที่จะปลดล็อกโชคลาภและโอกาสในชีวิตให้กับคุณในทุกๆมิติอย่ารอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนอื่นจงสร้างปาฏิหาริย์นั้นด้วยตัวคุณเองวันนี้รีบก่อน นะเพราะรุ่นนี้สร้างจำนวนจำกัดเพื่อคงพลังที่แท้จริงทักไปหาแอดมินเลยพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุคือจริงๆอ่ะพวกนี้มันก็เป็นความเชื่อมันอยู่ที่การตั้งเจตจำนงการบูชาให้เหมือนกับการเติมพลังเพื่อเชื่อมพลังงานจักรวาล เนี่ยบางคนเขาบอกว่าบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมามีโชคเก้าแสนบาทอัศจรรย์มากๆเขาไลน์มาบอกคนนี้บอกถูกหวยลาวบ่อยมากเลย นะก็ วันนี้ก็สวัสดี